OIE เพื่อนซี้อุตสาหกรรมเสนอตอน รู้จักสสอ
นี่น่ะเหรอเก่งและเก๋ หุ้นส่วนบริษัทเสื้อไทย ผู้ผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปรายใหญ่ในประเทศ ที่เคยมียอดขายเติบโตทุกปี ครับ แต่ปัจจุบันประสบภาวะขาดทุนนะครับ เพราะหาตลาดและคู่ค้าในการกระจายสินค้าได้ไม่มากพอ น่าเสียดายจริงๆ สินค้าของเขาดีมากเลยนะครับ อืม เห็นทีต้องส่ง OIE ย้อนเวลากลับไปหาเก่งกับเก๋ เพื่อช่วยแนะแนวทางและหาวิธีผลักดันธุรกิจนี้ ให้แข่งขันอย่างยั่งยืนให้ได้ ผมมั่นใจว่า OIE ต้องทำสำเร็จ สินค้าเราตอนนี้กำลังไปได้ดีทีเดียวเชียวละ เก๋ พ่อค้าแม่ค้าทุกหย่อมย่าต้องมาหาเรา เพราะของเราทั้งดีและถูก
จ้า แต่ถึงอย่างนั้นเราก็น่าจะขยายหาตลาดต่างประเทศบ้างนะเก่ง
ยังไม่จำเป็นหรอก แค่นี้เราก็ทำไม่ทันแล้วอ่ะ ตัวอะไรสีส้มๆอ่ะ
สวัสดีครับ ผม OIE ยินดีรับใช้ครับ
OIE ไหน ไม่รู้จัก นายเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย ทีวีติดปีกจากบริษัทไหน ฉันไม่ซื้อหรอกนะ
ขอโทษนะครับ ที่ยังไม่ได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการ ผมชื่อ OIE หุ่นยนต์จากอนาคต ของสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม หรือเรียกย่อๆว่า สสอ ครับ หน้าที่ของผมก็คือ เสนอแนะนโยบายแนวทาง และให้ข้อมูลพื้นฐานแก่หน่วยงานต่างๆ และผู้ประกอบการครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนา เพิ่มมูลค่า และขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมไทยให้ยั่งยืน
ขอบใจนะ OIE แต่เสื้อไทยเราอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งนโยบายของนายหรอก เราอยู่อย่างนี้ก็แข่งขันได้สบายอยู่แล้ว
ผมอยากให้เก่งและเก๋ ดูตัวอย่างของผู้ประกอบการหลายท่าน ที่ประสบความสำเร็จโดยได้รับการสนับสนุนข้อมูลจากสสอ ครับ
เอ๊ะ นั่นนักธุรกิจที่ได้รับรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่นนี่ เขาก็ได้รับการสนับสนุนจากสสอด้วยเหรอ
ใช่ครับ สสอ มีหน้าที่คือ หนึ่ง จัดทำบูรณาการผลักดันนโยบายการพัฒนาอุตสาหกรรม สอง จัดทำระบบสารสนเทศ เศรษฐกิจอุตสาหกรรม ตัวชี้วัด สัญญาณเตือนภัย ภาคอุตสาหกรรมที่ทันสมัย รวมทั้งให้บริการเผยแพร่ สาม สร้างความเข้มแข็งในการเป็นองค์กรแห่งความรู้ ด้านเศรษฐกิจอุตสาหกรรมครับ ผมเป็นเสมือนตัวแทนของสสอ ที่จะคอยชี้แนะแนวทาง และให้การสนับสนุนข้อมูลการพัฒนาอุตสาหกรรมแก่ผู้ประกอบการครับ ไม่ว่าที่ไหน เมื่อไหร่ ผมจะอยู่ติดตามเพื่อช่วยเสนอแนะการพัฒนาอุตสาหกรรม หวังว่าคงไม่ว่ากันนะครับ ถ้าผมจะขอเป็นเพื่อนซี้ติดตามไปด้วยว้าว
ว้าวโอ
โอไออีเพื่อนซี้
ไอ อีเพื่อนซี น่าจะรู้จักมาตั้งนานแล้ว สสอ ขอบใจนะ OIE ที่ทำให้เราได้รู้จักองค์กรดีๆอย่างนี้
ยินดีครับ